สวัสดีคุณผู้ฟังครับที่ติดตามรับฟังว่าไปเรื่อย Podcast กับคุณชายโอ๊ต Vlog Life Channel ครับ คุณผู้ฟังครับคุณคงเคยจะมีความรู้สึกว่าคุณน่าจะมีความสุขมากกว่านี้ในบางครั้งที่ชีวิตก็ดีแทบทุกอย่าง แต่ดูเหมือนว่าลึกๆข้างในแล้วนะครับ ความรู้สึกของเราเนี่ยมันทุกข์ระทมขมขื่นและอ้างว้างไปเสียหมดนะครับ วันนี้เองนะครับว่าไปเรื่อย Podcast โอ๊ตจะมาแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับว่าเหตุผลที่ทำให้เราไม่มีความสุขในชีวิตนะครับ โดยวันนี้จะยกประเด็นมาทั้งหมด แปด เหตุผลด้วยกันว่าทำไมเราถึงไม่เคยมีความสุขในชีวิตเลย ทั้งๆที่ชีวิตของเราก็ดีแทบซะทุกอย่างนะครับ คุณผู้ฟังครับอาจจะเคยคิดว่าความสำเร็จจะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขทั้งกายและใจ แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณไม่แน่ใจแล้วว่าอะไรกันแน่ที่จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขนะครับ บางคนคิดว่าประสบความสำเร็จนั้นคือความสุขที่สุดแล้ว ในขณะที่บางคนคิดว่ามีเงินมากๆก็มีความสุข แต่เชื่อเถอะว่าครับทุกคนคงเคยประสบกับช่วงเวลาแบบนี้กันทั้งนั้น แล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ใดกันล่ะนะครับ และทำอย่างไรเราจึงจะมีความสุขได้ในวันนี้เวลานี้โดยไม่ต้องรออีกต่อไป คุณผู้ฟังครับเรามาดูกันว่าเหตุใดคนส่วนใหญ่จึงไม่ค่อยมีความสุขกับชีวิต และ แปด เหตุผลว่าทำไมคนเราจึงไม่มีความสุขกับชีวิตเราไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ มาดูข้อแรกครับ คุณยึดความสุขในแบบของคนอื่น นั่นหมายความว่าเรายึดความสุขในแบบของคนอื่นนั้น เท่ากับว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยในขณะนั้นนะครับ เรามีรถที่ดีอยู่แล้ว แต่ยังอยากได้คันใหม่อีกไหม เคยตั้งคำถามกับตัวเองไหมครับ คือเราก็มีรถขับอยู่แล้ว แต่เราอยากได้ยี่ห้อเหมือนเพื่อน เหมือนคนข้างบ้าน หรือเหมือนคนอื่นๆ เรามีบ้านที่มีสภาพดีแล้ว อยู่สบายแล้ว แต่ยังอยากได้บ้านหลังที่หรูหรากว่านี้หรือเปล่า เรามีคู่ครองหรือมีคนรักที่ดีเข้ากันได้ดี แต่ยังหยุดเพ่งโทษข้อเสียเล็กๆน้อยๆของเขา หรือเธอไม่ได้ ใช่หรือไม่นะครับ ถ้าเราตอบว่าใช่ในข้อใดข้อหนึ่งหรือทั้งหมดนี้ นั่นแปลว่าเรากำลังยึดถือเอาบรรทัดฐานความสุขของคนอื่น มาเป็นของตนเองนะครับ ซึ่งคุณผู้ฟังครับ ถ้าคุณกำลังเปรียบเทียบตัวเองกับดารา นักแสดง นักการเมืองหรือเศรษฐีร้อยล้านพันล้านคนอื่นๆ มันจะทำให้ชีวิตของเราไม่มีความสุขเอาเสียเลย วิธีแก้ง่ายๆครับ คือเลิกสนใจคำโฆษณาชวนเชื่อ หรือสิ่งที่สังคมนะครับ ที่มองกันแค่เปลือกนอก พยายามยัดเยียดความเชื่อและนิยามของความสุขให้กับคุณ เพราะว่า คุณจะไม่มีวันมีความสุขเลย ถ้าคุณมัวแต่ยุ่งยากกับการไขว่คว้าเอาจากข้างนอก แต่ลืมสิ่งที่มันมีอยู่ในตัวของเรานะครับ มีสิ่งที่มันอยู่ในตัวของคุณที่มีอยู่แล้ว จงมีความสุขในตอนนี้โดยนับสิ่งดีๆที่คุณมีอยู่ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นรถที่ถึงแม้จะไม่ใช่ Benz หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู แต่มันก็นำพาคุณและครอบครัวไปทุกที่ที่คุณต้องการได้ แถมยังดูแลง่ายด้วย ไม่ต้องเสียค่าดูแลแพงๆ หรือบ้านที่คุณอยู่ณปัจจุบันเนี้ย ซึ่งคุณอาจจะผ่อนยังไม่หมด แต่มันทำให้ครอบครัวมีที่ซุกหัวนอน ไม่ต้องเช่าใคร ไม่ต้องกังวลว่าคืนนี้จะนอนหลับที่ไหน ลองทำดูครับ แล้วเราจะเริ่มมีความสุขทันตาเห็น ข้อต่อมาครับ คุณกำลังทำเหมือนว่าตัวเองยังไม่โตนะครับ คุณเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อนๆคนอื่นๆอยู่หรือเปล่า หรือคุณยังอดที่จะถูกดึงดูดเข้าหารถ บ้าน หรือแม้แต่แฟนที่ดูดีกว่า สวยกว่า หล่อกว่า เพียงเพราะเพื่อนของตัวเองมี ลองคิดดูดีๆว่าในยุคนี้พศไหนแล้วครับ คุณไม่ใช่เด็กอีกต่อไปที่จะอิจฉา เวลาเพื่อนๆมีอะไรดีๆ แล้วก็อยากจะมีบ้าง ตอนนี้เราอาจเริ่มมีผมสีขาว ริ้วรอยบนใบหน้าแล้ว มันไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะต้องคิดอะไรเรื่องแคบๆอีกต่อไป ซึ่งถ้าเรามีกลุ่มเพื่อนที่คอยจะเปรียบเทียบกันแต่สิ่งภายนอก อวดกันว่าใครมีอะไรใหม่ตลอดเวลา มันถึงเวลาที่จะหาเพื่อนกลุ่มใหม่บ้าง เพื่อเปลี่ยนแนวคิด เปลี่ยนไปคบกับเพื่อนที่เป็นผู้ใหญ่จริงๆ โฟกัสที่การเจริญงอกงามทางปัญญาและสร้างครอบครัวที่ดี เลิกคิดถึงตัวเองได้แล้วนะครับ มันถึงเวลาที่เราควรให้อะไรต่อคนที่เรารักและสังคมบ้างนะครับ แล้วเราจะค่อยๆมีความสุขในชีวิตมากขึ้น เมื่อเราเริ่มโฟกัสคนรอบข้าง คนรักของเรา ต่อมานะครับ เราไม่รู้จักการเข้าถึงคนอื่นนะครับ คุณผู้ฟังครับ ถ้าเรารู้สึกเหงา อ้างว้าง และโดดเดี่ยว ถึงแม้จะมีเพื่อนใน Facebook Instagram หรือโซเชียลมีเดียต่างๆ หลายร้อยหลายพันคน แต่เราอยากมีเพื่อนแท้มากๆ ที่เราสามารถแบ่งปันความคิดความรู้สึกหรือความกลัวต่างๆได้ เชื่อสิครับว่าความเป็นจริงแล้ว เพื่อนคนอื่นๆของเราเนี่ยก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกันนั่นแหละ เราทุกคนอยากมีใครที่สามารถคุย แบ่งปันเรื่องราวทั้งชีวิต นะครับของเราได้ พร้อมที่จะรับฟัง ที่จะทำให้ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนอยู่คนเดียวในโลกใบนี้ เราลองหัดหันไปพบปะ นัดเจอคนรู้จักบ้าง ที่คาดว่าเขาน่าจะชอบอะไรเหมือนเหมือนกัน คนเราที่รู้จักผิวเผินบางทีเราเคยตัดสินใจเขาไปว่าเขาไม่ดีหรือไม่น่าจะเข้ากันได้ ลองหัดทำความรู้จักกับคนอื่นโดย ไม่อคติดูไม่แน่นะครับว่าพวกเขาอาจจะกลายเป็นเพื่อนแท้ที่ดีที่สุดที่คุณตามหามานาน ที่สำคัญนะครับ ปีศาจร้ายตัวเก่าในตัวของคุณน่ะมันกำลังขับเคลื่อนโลดแล่น อยู่ในตัวของเรา ช่วงเวลาที่เรากำลังเติบโตขึ้น เคยมีใครบางคนนะครับทำให้เรารู้สึกไม่ดีพอบ้างหรือเปล่า คุณผู้ฟังครับคุณรู้หรือรู้สึกหรือเปล่าว่าคุณต้องการพิสูจน์ตัวเองเพื่อ ใคร บางคนให้เขาได้เห็นหรือไม่ และคนที่คุณกำลังพยายามพิสูจน์ตัวเองให้เห็นนั้นคือใคร คุณพ่อ คุณแม่ พี่ชายน้องชายพี่สาวน้องสาวเพื่อนที่เคยกลั่นแกล้งหรือครูที่เคยทำให้เราขายหน้า สิ่งเหล่านั้นมันคือแรงขับเพื่อความสำเร็จ เราต้องการพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้คนเหล่านั้นเห็นว่าเราดีพอ และไม่ใช่แบบที่เขากล่าวหา เราทุกคนต่างต้องการความรู้สึกที่ว่าเรามีคุณค่าใช่ไหมครับ และการกระทำที่ เราทุกคนไขว่คว้าก็คือการหาเงินให้มากขึ้น การสร้างภาพลักษณ์ มีสิ่งของราคาแพงให้มากที่สุดเพื่อพิสูจน์ว่าเรามีคุณค่า แต่เรามาทำความเข้าใจว่าแรงขับในตัวของเรานี่มันมาจากอะไร ถ้ามันมาจากความเชื่อที่ว่าคุณไม่ดีพอ เราควรที่จะลิมิตว่าแค่ไหนถึงจะเพียงพอ เราไม่จำเป็นต้องใช้ ทั้งชีวิตพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้คนอื่นยอมรับ แต่ตัวเองไม่มีความสุขเลย เพราะต่อให้คุณประสบความสำเร็จแค่ไหนก็ต้องมีคนที่ไม่ยอมรับตัวตนของคุณอยู่ดี ทางที่ดีก็คือทำเท่าที่เรามีความสุข เพราะทุกคนมันมีคุณค่าอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว ค่าของคนไม่ได้วัดที่เงินหรือปัจจัยภายนอกใดๆเลยครับ เพราะเรายังคงวังวนอยู่ในความรู้สึกว่ามันยังไม่ดีพอ มันจึงทำให้เราเนี่ยติดอยู่ในคุกแห่งอารมณ์ นะครับ คุณติดอยู่ในคุกแห่งอารมณ์ เราก็เป็นคนที่กลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นหรือไม่ คนส่วนใหญ่มักจะมีความรู้สึกพ่ายแพ้หรืออายที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราต้องการความช่วยเหลืออย่างที่สุดเนี่ย ซึ่งความเครียดมันเกิดจากผลเกิดจากปัญหาที่เราไม่อาจก่อให้เกิดภาวะดื่มมากเกินไป กินมากเกินไปหรือทำอะไรสักอย่างมากเกินไปเพื่อหลบเลี่ยงความรู้สึกที่แท้จริง หรือเรียกง่ายๆว่าเพื่อหนีปัญหานั่นแหละ และนี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าการติดอยู่ในคุกแห่งอารมณ์ คือยังอยู่ในวังวนความคิดตีกรอบความรู้สึกอารมณ์ของตัวเอง ไม่ยอมขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น ทั้งๆที่มันเป็นความรู้สึกที่มันสุดๆไปแล้วนะครับ ถ้าเรามีปัญหาบางอย่างที่ต้องการความช่วยเหลือ อย่าอายครับ อย่ารีรอนะครับ ถ้ามันสุดแล้วจริงๆ ปัญหาชีวิตปัญหาสุขภาพต่างๆ ปัญหาด้านอารมณ์ ทั้งความโกรธความเครียดนะครับ โรคซึมเศร้า และความเฉยชา อย่าอายที่จะบอกกล่าวกับคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิท คนในครอบครัวหรือที่ปรึกษาเฉพาะบ้าน เพราะยิ่งปล่อยไว้นาน มันจะยิ่งทำให้เรารู้สึกแย่ลง ดังนั้นอย่าอาย หรือกลัวที่จะได้รับความช่วยเหลือเมื่อยามจำเป็น ชีวิตมันสั้นเกินเกินกว่าที่ทนอยู่อย่างไม่มีความสุขนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่ทำให้เรามีความสุขได้อย่างรวดเร็วก็รีบๆทำนะครับ บางคนเนี่ยจะมีอาการเสพติดบางอย่างทำให้เรารู้สึกว่าไม่มีความสุข ไม่ว่าจะเป็นการเสพติดการทำงาน เสพติดการดื่ม การกิน การพนัน ช้อปปิ้ง ออกกำลังกาย ซึ่งถึงแม้ว่าบางสิ่งจะเป็นสิ่งที่ดี เช่นการทำงาน การออกกำลังกาย แต่อะไรที่มากเกินไป มันก็สามารถก่อให้เกิดโทษได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เสพติดความสมบูรณ์แบบเกินไปนะครับ ทางแก้ก็คือเราขอคำปรึกษาจากที่ปรึกษาโค้ช การโคชชิ่งในเรื่องนั้นๆ ที่สามารถช่วยให้คำแนะนำและวางแผนชีวิตที่สมดุลให้เรา เพื่อที่เราจะไม่ต้องกระทบ หรือไม่ต้องมีอารมณ์กระทบหรือระทมกับอาการเสพติดต่างๆ เพียงลำพัง อย่างน้อยได้มีเพื่อนหรือกลุ่มของที่ปรึกษาคนที่เราไว้ใจมาแชร์ริ่งเกี่ยวกับปัญหาของเรานะครับ และนอกจากนี้แล้วนะครับ บางคนเนี่ยให้คำนิยามความสุขแบบผิดๆนะครับ อย่างเช่น ฉันจะมีความสุขเมื่อฉันมีเงินมากกว่านี้ ฉันซื้อบ้านในฝันได้สำเร็จ เมื่อฉันมีคนรักที่สุดฮอตและเซ็กซี่ เมื่อฉันสามารถลดน้ำหนักได้ ห้า กิโลกรัมก่อน แต่ความเป็นจริงก็คือเราสามารถสร้างเป้าหมายต่างๆในชีวิตได้ แต่อย่าเอาความสุขไปผูกไว้กับเป้าหมายนั้นๆนะครับ ความสุขต้องอยู่ในหนทาง ไม่ใช่อยู่ที่ปลายทาง เพราะมิฉะนั้นระหว่างทางที่คุณกำลังเดินทางไปสู่เป้าหมายเนี่ย คุณจะไม่สามารถมีความสุขได้เลย ทุกวันจะเป็นวันที่เหนื่อยและทุกข์ ถ้าเรามีความเชื่อว่า ต้องได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ก่อนจึงจะมีความสุขได้ นะครับ ถ้าตอนนี้ เราไม่มีความสุขกับระหว่างทางที่จะไปสู่เป้าหมาย ถามตัวเองว่ามีเหตุการณ์ใดในอดีตที่ขัดขวาง ไม่ให้เรามีความสุขในวันนี้ ทำไมเราต้องการสิ่งภายนอกเพื่อจะมีความสุข เพราะฉะนั้นความสุขที่แท้จริง คุณผู้ฟังครับ เราต้องมานิยามความหมายกันใหม่ว่าความสุขที่แท้จริง คือความสุขรายทาง นะครับ ความสุขระหว่างทางที่เราจะเดินไปสู่เป้าหมาย นะครับ เหมือนเราเดินทางไปที่ใดสักแห่งหนึ่ง ถ้าเราเห็นธรรมชาติ เห็นดอกไม้ เห็นต้นไม้ เห็นความอุดมสมบูรณ์ นะครับ เราเก็บเกี่ยวความสุขไปตลอดเส้นทาง แล้วเป้าหมายของความสำเร็จความสุขมันก็คืออีกเรื่องหนึ่ง นะครับ ในขณะที่บางคน ก็ไม่สามารถรักตัวเองได้อย่างไม่มีเงื่อนไข ฉันรักเธอมาก ฉันรักเธอในแบบที่เธอเป็นจริงๆ เรายืนหน้ากระจกมองลึกเข้าไปในดวงตาของตัวเองและพูดคำนี้กับตัวเองแบบนี้ได้โดยสนิทใจหรือเปล่า อดเชื่อว่าหลายๆคนนี่ยังไม่เคย นะครับ คนส่วนมากไม่รักตัวเองจริงๆ เขาจะรักตัวเองต่อเมื่อเขาดูดีรูปร่างดี มีเงินเยอะ หรือทำอะไรสำเร็จสักอย่าง นะฮะ นอกจากนั้นเขามักไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่ารักตัวเองจริงๆ ความรักที่เรามีต่อตัวเองนะครับ ควรเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เราควรรักตัวเองในแบบที่เราเป็น ถึงแม้เราจะยังไม่ได้อาบน้ำ ไม่ได้สระผม วันที่ป่วยรู้สึกอ้วนขึ้น สิวขึ้น หรือวันที่โดนไล่ออกก็ตาม ความรักของตัวเองเนี่ย คือการที่เราไม่ตัดสินใจตัวเอง ไม่ลดคุณค่าของความเป็นคน ไม่ได้ลดไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะด้วยเหตุการณ์ใดก็ตาม ก็มีความคิดที่ทำให้เป็นแบบนั้นอยู่ คนที่รักตัวเองจริงๆจากข้างใน จะไม่ตัดสินตัวเองว่า ไม่ว่าคนอื่นจะพูดอย่างไร เนื้อแท้ของเราก็ยังคงเป็นเรา คนคนนั้นจะมีความสุขจริงๆ โดยไม่ต้องแสวงหา สิ่งเร้าจากภายนอก ถ้าเรารักตัวเองจริงๆแล้วเนี่ย เราจะให้อภัยตัวเอง ไม่ว่า เราจะทำผิดสักกี่ครั้ง และถ้าเรารักตัวเอง เราจะไม่ทำร้ายตัวเองด้วยความคิดลบๆ หรือทำร้ายร่างกายตัวเองด้วยสิ่งที่ไม่ดี คุณผู้ฟังครับ ถ้าเรายังไม่มีความสุขกับทุกสิ่งที่เรามี แปลว่าเราอาจยังจมปลักอยู่กับอดีต และไม่ยอมปล่อยวาง เรายังคงใช้ชีวิตตามความคาดหวังของคนอื่น เรายังไม่รักตัวเองอย่างแท้จริง สิ่งที่คุณผู้ฟัง หรือคนที่กำลังไม่มีความสุขอยู่ในขณะนี้ ควรทำก็คือหยุด และปล่อยวางอดีตให้หมด ให้อภัยตัวเองและคนอื่นๆ ไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตโดยการเปรียบเทียบกับคนอื่นอีกต่อไป แล้วคุณจะพบกับความสุขที่ตามหามานานแสนนาน ที่มันอยู่ไม่ไกลจากตัวของคุณเลย และนี่คือ แปด เหตุผลว่าทำไมเราจึงไม่มีความสุขในชีวิตกับว่าไปเรื่อย Podcast อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคุณชายโอ๊ต Vlog Life Channel ครับ